นักปราชญ์แห่งเพชรบุรี ผู้เชี่ยวชาญทั้งธรรมะ โหราศาสตร์ และเวชศาสตร์ พระครูอโศกธรรมสาร หรือหลวงพ่อโศก สุวณฺโณ แห่งวัดปากคลองบางครก ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2415 ที่บ้านแคววังใหญ่ อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ท่านเป็นผู้เฉลียวฉลาด ใฝ่เรียน และเปี่ยมด้วยศรัทธาในธรรม เมื่ออายุครบ 20 ปี ท่านอุปสมบทณวัดปากคลอง ได้รับฉายาว่า สุวณฺโณ หลังบวชท่านมุ่งสู่เมืองเพชรบุรี ศึกษาพระธรรม บาลี และวิปัสสนา ในสำนักพระอาจารย์ผู้เรืองวิชา ทั้งพระอธิการครุฑและพระหลวงพ่อฉุย วัดคงคาราม จนแตกฉานทั้งทางธรรม และทางเวท ต่อมาท่านได้รับนิมนต์กลับมาครองวัดปากคลอง ปฏิสังขรณ์วัดที่รกร้างให้รุ่งเรือง สร้างศาลา อุโบสถ และโรงเรียน พร้อมนำวิชาแพทย์และคาถาอาคมมาช่วยผู้คนด้วยเมตตา ตลอดชีวิตหลวงพ่อโศกเป็นทั้งครู นักปราชญ์และผู้รักษา แจกยาสมุนไพรแก่ผู้ป่วย ปลุกเสกเครื่องรางเพื่อป้องภัย วัดของท่านกลายเป็นที่พึ่งแห่งศรัทธา วันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2482 หลวงพ่อโศกสุวณฺโณ มรณภาพอย่างสงบ สิริอายุ 67 ปี 47 พรรษา แม้ร่างกายดับสูญ แต่เมตตาธรรมและพุทธคุณของท่านยังคงส่องแสงอยู่เหนือเมืองเพชรบุรี ตราบนิรันดร์ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ